ซิกเนเจอร์สล m นะคะตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูแลลดน้ำหนักรอบเอวของเราให้ลดลงด้วยนะคะอยากลองว่ามันหลอกหรือไม่หลอกพูดกันตรงๆแม่งจะดีอว่แม่งจะดีอวะแม่งหลอกเงินกูแน่เลยทพกาะกูไปหลายที่แล้วแม่งก็หลอกเงินกูแบบนี้ปกติเป็นคนเชื่ออะไรยากแต่พอมาลองกับตัวเองก็มันลดมันลดมันลดจริงมันได้ผลจริงแฟนบอเฮ้ยทำไมตัวเล็กลงจอดค่ะ s ิกเนเจอร์สลิมเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะซิกเนจเจอร์สลิมช่วยในเรื่องของลดน้ำหนาการดูแลเส้นรอบวงรอบเอวของเรานะคะให้หน้าท้องเราเนี่ยลดลงแล้วก็น้ำหนักลดลงด้วยของคุณหมอลูกหนูเขาดีจริงๆนะคือเมื่อก่อนอผมใส่เอวอะค่ะประมาณ40ตอนนี้ใส่36รอบพุง86ตอนนี้เหลือ75มันโอเคอะคือพุงแบบหายไปเยอะมากอะมันตอบโจทย์อะคือถ้าใครที่ทำอะไรมาเยอะๆแล้ว,ลวมันลดยากอยากให้มาลองกันดูค่ะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ,ะพบกับคุณหมอลูกหนูได้เลยนะคะ